โอ้ย
โอ้ขาเนาะ
เฮ้ยขายาวๆจ้ะพี่น้อง เอ้ย
สวยๆครับ
เห็นขาแล้วบ่
เห็นแล้ว เต็มตาพอดีครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 8 สิงหาคม 2567 จ้า มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องรวมน้ำสาวอยู่บ้าวในเบิ่งจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้า มื้อวานเฮาก็มาอยู่เนาะพ่อปอมีเนาะ
ครับผม
ไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า แวบๆ อ๋อใหญ่อยู่จ้า งามๆจ้ะพี่น้อง ก่อแดง พี่จ้า จังไดจังนอน โอ้ใหญ่อยู่จ้า แวบแวบ มีขาบ่โอ้ยมีขาอยู่จ้า
ท่านผู้ดินอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ใส่ค่ำจ้ะพี่น้อง กำลังโผล่จ้า สองบ่
หลังหนึ่งถือแตะแล้วเนาะ
สามไหมนี่ นั่น
โอ้
โอ้ย คืออะไรจ้ะพี่น้อง ใส่เดียวกันเลยจ้ะ ใส่ใหญ่ไปถือแท้เนาะ จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งจ้า อยู่บ้านในนี้เฮาได้7ดอกจ้ะพี่น้อง ดอกที่สองจ้า สวยๆเลยจ้า ใบตองเทินเทินโอ้ยสวยจ้า นะมื้อนี้มีแต่ใส่ค่ำจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้า นาแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกจ้า อู้ใส่นี่สวยจ้า ป๊าดพี่น้อง คันได้รุ่นนี้เนาะ
แม่นครับ
สวยจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ผมตะโลโคกจ้า สวยจ้าแบบนี้ อุ้ย
โอ้ขาเนาะ
ขายาวๆเลยจ้า
คันแม่นรุ่นนี้เบิดเนาะ
แม่นจ้า รุ่นนี้ก็สวยจ้า เอ้าสวยอยู่จ้า จุ่มหนึ่งจ้า สองจุ่มจ้า อ๋อมื้อนี้ส่วนมากสิพ้อแต่ใส่นี่จ้ะพี่น้อง
อีกเด้
กำลังแตกจ้ะ กำลัง
แนมเห็นแล้วอ้าวใหญ่อยู่ นี่คือหมองถือเคลียร์มาถมไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่มขึ้น
บู๊ยจนได้บาน อ้าวโฮมตะโลโคกอีกจ้า ได้บานจ้ะพี่น้อง บานใหม่ๆอยู่จ้ะ ท้องขาวๆ จุ่มหนึ่งจ้า
อ๋ออย่างนี้เนาะ
<laughs> ดอกเดียว มีขาอยู่จ้า โอ้ ขายาวอยู่จ้า สองดอกจ้า
สวยๆครับ ใส่ขึ้นตาเนาะ
แม่นจ้ะ
หน้าแลนี่ดอกหนึ่งเก็บมาเลยบ่
แม่นจ้ะ บักหอยกระแสบคนกระแสบจ้ะพี่น้องเฮ็ดก่อน สองดอกจ้ะพี่น้องใส่เดียวกันจ้า อุ้ย ใสสวยจ้า
ข้างมองจีมเนาะ
แม่นจ้ะ
มองจีมเพิ่นทั้งข้างครับ
เมื่อวานจ้ะใหญ่ไว้อยู่เด้อนี่
ก็เป็นบางห่มเนาะ
แม่นจ้ะ
บางห่มอุณหภูมิความชื้น เพิ่นใดเพิ่นก็ใหญ่ครับพี่น้อง เพราะว่าฝนเพิ่นก็ตกครับพี่น้อง ใบตองก็ซุ่มบ่เท่ากันเนาะ
แม่นจ้ะมองตองนะตองบางจ้า แต่ขอนจ้ะ เอียงจะเป็นจังซี่
ขึ้นบ่ได้เนาะ
ดุ่มนี่ซ้ำผุนจ้ะพี่น้อง
เพิ่นออกหลายก็สิดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตามที่สังเกตครับพี่น้อง
ก็คือกันจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่แดงจ้ะ ออกส้มๆจ้า งามอยู่จ้า
เป็นแบบบ่อยากยืดขาปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะบ่ทันยืดบ่จัก
เห็นแต่ขาครับงามอรแบบนี้
งามอโลดแบบนี้จ้ะ ขายาวๆจ้ะพี่น้อง โอ้ย ได้แน่นี่หุ่มละ10ดอกเบิ่งเด้ คันได้แน่นี่ดอก10ดอกเนาะ
แม่นครับ
ปีบดังๆเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่ขึ้นตาครับพี่น้อง
โอ้ยดอกนี้คือเป็นจังซี่ สีแจ่มดีแฮงจ้ะพี่น้องเฮ็ดผม แจ่มๆเลยจ้า โอ้ย บ่มีหม่องตีโอ้ยมีอยู่ <laughs> ดอกหนึ่งจ้า งามๆจ้ะพี่น้อง น้องสาวจ้ะพี่น้องเอาหันเก็บดอกหนึ่ง ดอกที่สองจ้ะ โอ้สวยจ้ะ ขอแดงแกงหวาน กอเตยจ้า
ได้บ่
เจ๊ละเจ๊ละ
อ๋อสวยอยู่ครับ
ดอกหนึ่งจ้า อีกดอกจ้า ใสสวยจ้ะ อ้าว <laughs> งามไหม ดอกหนึ่งจ้า
มีขาอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ มุมเดียวกันจะได้แต่คนละสี ขางโพดเบืองพันสีแดง สามเด้อจ้ะพี่น้องในนี้ แดงดีแฮง นี่ พี่ เราก็เลือกตามเพชรกอคือเก่าจ้ะพี่น้อง
หน้าตาขึ้นมาแล้วเนาะ
จ้า
คือเลยครับพี่น้อง พอกันเลยเนาะ
จ้ะ
เป็นแป้นครับพี่น้อง
<laughs>
ขึ้นสีเลยครับดอกบัวใหญ่เนาะ
ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง
นี่ดอกที่สาม
แต่ใส่นี่สวยจ้า กันใส่นี่ก็คืนตาไว้จ้ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกหน่อยปนกันไปเนาะ
แม่นจ้ะ
คือจึงมีขาวดินแบบ
เก็บมาเลย ตุลุใบตองตุลุ
งามอยู่เนาะ
จ้า จุ่มค่อยๆหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปีนปังงาง พี่ดอกหนึ่งจ้า ไก่ๆกันขาจังได้จังบ่คือกัน ดอกจ้า นาแลจ้า ผงกระไรจ้า
บ่เห็นหึงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้นำครับพี่น้อง
จุ่มหนึ่งจ้า นี่นี่นี่
โอ้นี่ก็แม่นเนาะ
แม่น พริก นี่ของแท้คนใจพี่น้อง
ดอกใหญ่เห็นที่หลังครับพี่น้อง
จ้ะ เป็นจังไดจังเป็นมนๆเนาะ
จังหวะ
เอ้ย
สวยอยู่ครับ
มาทางนี้สองจ้า ยังอยู่ในห่มเดียวกันอยู่จ้ะพี่น้อง นี่
สวยๆครับ
สวยๆจ้า แวบแวบ
งามอยู่เด้นี่เนาะ
เอ้ย
โอ้มีหนองเพิ่นอีก
มีน้องผมบ่
นี่หน่อยๆ
โอ้ นี่ บ่เอาน้องน้อยปัน ดอกจ้า
โอ้สีสดครับฝั่งนี้เนาะ
จ้า
ห่มเดียวกันเด้อครับ ห่มเก่านี่แล้วเนาะ
จ้า
สีเก่าครับพี่
อีกดอกจ้า
ห่มเดียวนี่หลายสีขนาดครับพี่น้อง
<laughs> แม่นจ้ะ มาทางนี้สีด่าง เคยมันกล้วยก็ซื้อราคาดีทีละ
<laughs> เบิดอยู่คนแล้วกล้วย
เคยมันกล้วยก็ซื้อราคาดีเด้อจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งจ้า โอ้ย
งามอยู่เนาะ
งามอยู่จ้ะ อีกดอกจ้า สวยอยู่จ้ะ โอ้ยหอมในจูมเดียวทนโทนเลยจ้ะพี่น้อง งามสำเด้อนี่พูนบุ้ย
สวยเนาะ
จ้า งามแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่นี่สวยจ้ะ อุ้ยดอกน้อยก็มี บ่ทันเอา อีกดอกจ้า งามแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะพี่น้อง บานจ้ะ
อยู่หกแน่เนาะ
จ้าเอ้ย
ขาใหญ่ขนาดได้ดึงยาก
ท้องยังขาวอยู่จ้ะ บานนะจ้า แฝดจ้า ก่อแดงจ้า ดอกที่สองจ้ะพี่น้องหุ่มนี่ จุ่มหนึ่งจ้า ดอกจ้า
หมูเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ใบตองตุลุ สีส้มจ้า เอ้ย งามจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้า มาโฮมนี่เปลี่ยนสีเนาะ
แม่นครับ
มันออกสีส้มๆจ้ะ แวบๆ แวบๆ เฮ้ย
งามเนาะ
สวยจ้า โอ้ย ผมเดียวกันคือคนละใสเนาะ แวบๆ
เกิดบ่พร้อมกันหลายดี ให้เพิ่นเกิดเรื่อยๆเนาะ
<laughs> โอ้โห คือสิเกิดเรื่อยๆอยู่เนาะ มีดอกน้อยอยู่ไหม ของแซ่บของนัว แกงแซ่บก็อย่าลืมใส่ชูรสเด้อจ้ะ ถ้าแกง เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซี้
สิแปะหน่อยนึง แจ่มอยู่ครับพี่น้อง
อยู่เลิกบ่ อู้ อีหลี มึงแน่ หลุมอ่างหมางอยู่ อีกดอกจ้า หลุมเดียวกัน มาค้างทั้งทีผัดสีใหม่อีกเลย สีส้มๆจ้า มาทางนี้สีแดงจ้า
ผมเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ หลากหลายสี โอ้ย เห็ดผมนี่หลากหลายสีจ้ะพี่น้อง
ขาเตี้ยแฮงเนาะ
จ้ะ ขาเตี้ยคือคนเก็บแฮง เดี๋ยวเอาสองบ่
แม่นบ่
นี่คือเสียงสีทุนๆโอ้ดอกเดียวจ้ะ แต่ว่างามจ้า
มันสิจริงไปเป็นของใหม่
<laughs> ว่าอยู่เห็นยังยักยึกยักอยู่ <laughs> กุ้งกุจ้ะพี่น้องกุ้งกุ
เห็ดโซนทางนี้งามเนาะ
จ้ะ
สวยๆครับ หูขา
<laughs>
ยาวอยู่ครับ
เอ้ยกลางโพนเลยจ้ะพี่น้อง
ตรงนี้ดอกบ้างครับ อยู่นี่ครับ
นี่
มันออกมาทางนอกผัดหน้าเนี่ยอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ จังโพนคือจังบ่หนา
งามอยู่ครับ กำลังว่ารอบนอก งามเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs>
นี่
สะสมไปครับ
ส่งสิได้เก็บอีกอยู่นี่เห็นบ่
ดอกหน่อยเนาะ
จ้า
ตึกแทะเลยครับ มาในนี่ผัดสวยครับ
<laughs> จักว่าจังใดจ้ะ
จักว่าแนวใดครับผมเดียวกันเด้อครับพี่น้อง
บ่คือกัน ผมนี่ก็หลายดอกก็เด้อจ้ะพี่น้อง
อย่างกายมาสีลีลีตาเบิงครับพี่น้อง
ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า
เห็นไว้ครับสีขาว
จุ่มหนึ่งจ้า
ขาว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 
อ้าวเป็นไรจังนี้เนาะบ้าน กำลังมื่นตาจ้ะพี่น้องโอ้ยบ่ได้พอกันถึงเลยจ้ะ
เสียงแต่น้อยเนาะสีลีลีครับพี่น้อง
เสียง <laughs> พอประมีเพิ่นว่าเสียงตาหน่อย มาเบิ่งเฮ็ดกอ
ออกหน่อยเถอะเนาะ
บ่เห็นเฮ็ดกอเนาะโฮมนี่เนาะ
แม่นครับ
เห็นเฮ็ดละโงกจ้ะ ใส่ขาอยู่ใส่ขาอุ้ย ขาสั่นขาเหียนจ้าดอกนี่ มึงเน่ ปีนแป้งแงงจ้า พี่ พี่ ของแท้ของแท้
ใช่มีของแท้อีกบ่
นี่ของแท้แล้วเนาะนี่ ของแท้จ้า
อ๋อสวยๆครับ
ใส่แล้วเอาออกจังได้ล่ะ
เอาออกเอาเลยทีนะ
เดี๋ยว เอาเลยอยู่ไปบ้าบอกเลย
ยันดอกแตกนี่แล้วเนาะ
แมน สี่ดอกจ้ะพี่น้อง
ของแท้อีหลีครับ
ดอกหนึ่งจ้า พี่อีก
มามามา โอ้นทางหน้าพุ่น พุ่น
โอ้ย เปิงเคิง
อู้ขาใหญ่ครับพี่น้อง
เห็นขาแล้วบ่
เห็นแล้ว
ใหญ่คือขาแม่ปามีอยู่บ่
อ้าวเกือบซ้ำ
<laughs> อีกบานจ้ะแมน
ดอกน้อยกลัวครับ
ผมนี่สองบานสองจูมจ้ะ
พูนครับพี่น้อง จักสิได้บ่ดอกครับ
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า คือจังขางามนี่ ยังแข็งบ่
แข็ง แข็งเกิดเด้อ
โอ้ยังได้อยู่ดอกครับ โอ้งามๆเนาะ
จ้ะ แดงจึ้งครึ่ง
โอ้เข็มแห้งครับโซนนี่
แดงหดขาพุ่น
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับพี่น้อง ได้เวลาเบิ่งผลงานครับ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มเด้อครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ฝนตกลิ้นเนาะครับ จักตกใส่แน่ครับตกบ่ทั่วกันครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ นั่งทาอยู่พุ่นแล้วครับพี่น้องยิ้มเปื่อยๆอยู่ครับมื้อนี้
<laughs> มานอยู่จ้ะพี่น้อง เต็มตาหมอกกอกเลยเฮาก็ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้อง เบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานของเฮาก็เต็มตาพอดีครับมื้อนี้บ่หล่นคือมื้อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดสิเป็นเฮ็ดใส่หน่อยกว่าเมื่อวานเนาะ
ครับผมเขาที่แรกใส่หน่อยอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าหลังๆมาก็มีแต่ใส่งามๆอยู่ครับ
ก็สิมีเฮ็ด เผิงขาลายดอกหนึ่งนาแลจ้ะพี่น้องเผิงขาวเผิงไข่จ้า มาแต่ไสบุนี่ดอกเดียวทนๆจ้าละโงกเหลืองจ้า
ครับผมผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเรื่อยๆแล้วครับย้อนสายตาให้เบิ่งเรื่อยอยู่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
หลังๆเฮาก็บ่ได้ย้อนให้เบิ่งครับเอาไว้ให้พี่น้องลุ้นเนาะ
จ้าละโงกเหลืองก็ได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้องจักว่าสิเกิดใหม่จักว่าสิ ดอกลงดอกเหลือก็บ่ฮู้เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ผลงานของเฮาจ้ะพี่น้องถือว่าหมานจ้าหมานสุดยอดจ้ามื้อนี้พอกันมื้อนี้วันที่8สิงหาคม2567จ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ถือว่ามันเนาะแม่ปามี ไปกลับบ้านครับ
กระตาหน่วยนี่จ้ะพี่น้อง มายำใดมันยำนั้น
มันเนาะ
เลยเนาะ
ครับผม เอาลุ้นกันต่อเรื่อยๆครับพี่น้องว่าสิได้เก็บเห็ดหยังแหน่หมานบ่เนาะครับ
เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
กระตานี่
คือเก่าก
ระตานี่คักเนาะกระตานี่เนาะ
แม่จ้ะใหญ่กว่าตาตัวนั้นเนาะ
ครับผมเอาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง
นี่ก็สิเป็นเห็ดหลักๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า กอแดงจ้า ก็มาเป็นเห็ดนาแล เห็ดขาวดินนี่แม่ปามีเก็บมาเลยจ้ะ แล้วก็ผึ้งขาวผึ้งไข่ดอกหนึ่ง ผึ้งขาลายก็ดอกหนึ่งหน่อยเนาะ
แม่นครับ จักอยู่ไสแหน่
<laughs> หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง เก็บให้พี่น้องเบิ่งว่าตาดีๆหน่อยได้หลายส่ำใดเนาะ มื้อนั้นได้พูน ถ้าพูนแฮ่งกว่านี้จ้ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า